แท่งศักดิ์สิทธิ์โดนแฉแอบจีบนางเอกตัวแม่คนนี้ก่อนสุดท้ายจบแบบสุดพีคหลังไปเที่ยวกัน ผู้ชายบอก bye bye เลย เรียกได้ว่าออกมาเมาส์ถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในวงการบันเทิงสำหรับนางเอกสาวตัวแม่อ้อมพิยดา ที่มาแฉความลับของตัวเองในอดีตในรายการ แม่ซ่าปาตลอนที่มีสองพิธีกรอย่างมอดปฏิภาณและนุ้ย สุจิราดำเนินรายการเล่าหมดเปลือกสมัยก่อนเป็นนางเอกเรื่องเยอะ ลูกคุณหนู ก่อนจะรู้ตัวและปรับปรุงการทำงานใหม่ และยังเผยความลับของพระเอกคนสนิทอย่าง แท่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าในอดีตที่เคยตามจีบอีกด้วยโดยสาวอ้อมเล่าดังนี้ ที่แท่งเคยส่งช่อดอกไม้ไปจีบเหรอ อ้อม มันพูดไม่ได้หมดสิ รู้จักได้ยังไง อ้อม สมัยก่อนก็ไปเที่ยวไง ไม่รู้ว่าอยู่บริษัทเดียวกัน อ้อม รู้ว่าอยู่ด้วยกันนี่แหละมารับไปกินก๋วยเตี๋ยว สองพิธีกรมอดและนุยกรีดกันลั่นมอดแซวหนูเคยผ่านลูกเจี๊ยบมาเหรอ อ้อม เราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเขาก็มารับเหมือนแรกๆแล้วก็ไปเที่ยวเหมือนคุยกัน คิดว่ามาจีบแล้วลองเชิงน้องนี่มันก็ดูโอเค แต่หลังจากเจอน้องไปเที่ยวแล้วจากนั้น เขาเลย bye bye เลย อ้อม แล้วนี่ก็คืออีกี้แหละ แต่ตอนเขาพาเราไปกินก๋วยเตี๋ยว เราจะไม่รู้สึกว่าเขามาจีบ รู้สึกเขาเป็นพี่เขาจะแบบเป็นพี่ก่อน ถ้ามันไปต่อได้ที่ตอนนี้พูดได้เพราะรู้สภาพเขา รู้จังหวะเขาพอไปเที่ยวเขาก็เป็นพี่ไปเลยเป็นพี่น้องตั้งแต่นั้นมาเลย หลังจากนั้นมีอะไรก็ปรึกษากันตลอด